ผมนายปารภ รักมณี ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านโนนหมู่ที่ 1
ผมถาวรนิยมนานะครับ ในนามเลขานุการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนหมู่ที่1นะครับ ก็จะขอรายงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนหมู่ที่1ตำบลสำราญนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนหมู่ที่1นะครับเป็นกองทุนที่ศักดิ์สิทธิ์ได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งก็เมื่อปีพุทธศักราช 2550 นะรับเงินขวัญถุงพระราชทานมา 8,000 บาทนะก็ถือว่าเป็นบุญล้นพ้นของ ชาวบ้านโนนหมู่ที่ 1 เป็นอย่างมากนะครับ คณะกรรมการเราก็รวมทั้งสิ้นณปัจจุบันนี้มีทั้งหมด 30 คน มีสมาชิกทั้งหมด 181 ครัวเรือนนะตามปกติเราก็ยึดระเบียบข้อบังคับกิจกรรมตามหลักอปริหานิยธรรมนะครับ เรามีศูนย์เรียนรู้นะครับบ้านโนนหมู่ที่ 1 เป็นที่จัดประชุมจัดกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นภายในชุมชนของพวกเรานะมีรายรับรายจ่ายเกิดขึ้นนะเราก็มีการมอบหมายให้ท่านประธานนะครับนายปรารภ รักมณีนะครับเป็นคนที่1นะครับแล้วก็นายถาวรนิยมนาคนที่2และนายปราพจน์บุญยันทาเป็นคนที่3ซึ่งเราก็ลงมติว่าให้3ท่านเนี่ยมีสามารถที่จะฝากถอนเงินได้นะปัจจุบันนี้นะครับเราก็มีเงินในบัญชีธนาคารทั้งหมดนะครับ 24,562 บาท 74 สตางค์ซึ่งก็เป็นเงินที่อยู่ในบัญชีธนาคาร ส่วนเงินที่อยู่ ที่คณะกรรมการถือไว้นะครับ ซึ่งเป็นเงินหมุนเวียนมีการใช้จ่ายเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้สมาชิกนะครับได้เอาไปใช้จ่ายในการลงทุนเพื่อเสริมสร้างอาชีพต่างๆนะครับ เราก็มีเงินตรงนั้นอยู่อีก 25,000 บาทนะการที่จะมีเงินต่างๆเกิดขึ้นมานะครับ เราก็เริ่มจากการมีทุนศรัทธาเกิดขึ้นมา ทุนศรัทธาเหล่านั้นนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการศรัทธาของสมาชิกนะครับ ก็ร่วมกันบริจาคศรัทธาเพื่อเป็นเงินที่ใช้จ่ายในกองทุนของพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกภายในครัวเรือน คณะกรรมการร่วมกันบริจาคมาเรื่อยๆ หรือมีกิจกรรมต่างๆ ภายในชุมชนนะครับ เช่นงานศพนะครับ เราก็จะได้เงินรับการช่วยเหลือนะครับ ได้รับบริจาคจากงานฌาปนกิจการทอดผ้าป่าต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในชุมชนนะครับพลังศรัทธานะครับ ร่วมบริจาคสมทบเรื่อยมาตลอดทุกปีนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือทุนปัญญาทุนปัญญาอันดับแรกที่เราคณะกรรมการประชุมกันนะครับ คือเรามีเงินขวัญถุงพระราชทาน 8,000 บาทนะครับทำอย่างไรถึงจะทำให้มันงอกเงยขึ้นมา คณะกรรมการเลยปรึกษากันว่าเอาเงิน 8,000 บาทนะไปแลกเป็นแบงค์ละ 20 แล้วก็เอามาเคลือบ แล้วก็เอาจำหน่ายให้กับ คณะกรรมการอันดับแรก แล้วก็ให้คณะกรรมการเนี่ย แจกจ่ายกับสมาชิกผู้เป็น กองทุนแม่ของแผ่นดินครับหรือชุมชนไหนที่ต้องการนะครับ เราก็ได้จำหน่ายออกไปนะครับ ต่อมานะครับคณะกรรมการก็ได้ทำเสื้อหมวกหรือดอกมะลิต่างๆจำหน่ายในวันสำคัญนะครับ เช่นวันแม่นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่พวกเราได้ทำเสื้อและหมวกจำหน่ายนะครับ ซึ่งก็เกิดจากพลังแห่งศรัทธาและปัญญาของพวกเราก็เกิดจากการ ทำเสื้อทำหมวกนะครับ มาจำหน่ายในวันแม่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ การร่วมกันวางแผนนะครับคณะกรรมการกองทุนแม่นะครับช่วยกันตัดสินใจแล้วก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งก็หนึ่งนะครับเราร่วมกันวิเคราะห์กำหนดวิสัยทัศน์นะครับสองนะครับเราร่วมกันวางแผนนะครับ พัฒนาหมู่บ้านร่วมกันนะครับว่าสามนะครับเราวางแผนว่าปลูกผักปลูกสมุนไพรณศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของบ้านโนนหมู่ที่ 1ของพวกเราก็สี่นะครับการบูรณาการกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะครับในการกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าตก็ดีนะครับ แม้แต่พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองเราก็ดีนะครับ ที่ได้ เข้ามาทำหน้าที่ทบทวน แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดขึ้น6นะครับ เราก็ร่วมใจกันดำเนินกิจกรรม ในวันสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำประโยชน์ร่วมกันนะครับ หรือกิจกรรมที่เราปลูกป่าในวันสำคัญต่างๆนะครับ หรือกิจกรรมวันของทางพระพุทธศาสนา เราก็ดำเนินกิจกรรมพวกนี้เพื่อว่าคณะการวางแผนกันมาโดยตลอดนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับ กิจกรรม ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหนึ่งนะครับ เราก็มีศูนย์เรียนรู้นะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนหมู่ที่1ของเรานะครับ ซึ่งศูนย์เรียนรู้ตรงนี้แหละที่ทำกิจกรรมทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในชุมชนนะครับสองนะครับมีการรับรองครัวเรือนนะครับ ทบทวนครัวเรือนเป็นประจำทุกปีนะครับสามนะครับสนับสนุนคณะกรรมการนะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการ 25 ตาสับปะรดนะครับ จัดเวรยามนะครับ รักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็สี่นะครับสนับสนุนพัฒนาหมู่บ้านนะครับ ส่งเสริมกิจกรรม อลูบิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชนหรือ To be number one ของพวกเรานะครับพัฒนาหมู่บ้านในวันสำคัญต่างๆนะครับ วัน พุทธศาสนาต่างๆเนี่ยเราก็จัดกิจกรรมตลอดก็หกนะครับ ก็จัดกิจกรรมนะครับในการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดนะครับ โดยการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ แล้วก็7นะครับมีทุนหมุนเวียนให้กับสมาชิกนะครับเหลือซึ่งกันและกันนะครับถ้าหากว่าท่าน มีอะไรเราก็ช่วยเหลือโดยการใช้ทุนหมุนเวียนของกองทุนแม่ของแผ่นดินของเรานะครับ แล้วก็สนับสนุนจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการคัดแยกขยะที่ต้นทาง เราก็เลยมีการตั้งธนาคารขยะขึ้นมานะครับ เราก็กิจกรรม คืนคนดีสู่สังคมนะครับโดยการไปช่วยเหลือส่งเสริมด้านอาชีพนะครับ เพื่อที่จะให้คนคนนี้ได้มีอาชีพที่ดี ได้กลับเป็นคนดีคืนสู่สังคมนะครับ ไม่ไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไปนะครับนี่เป็นกิจกรรมที่พวกเราได้ดำเนินการมานะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนงชัยกิ่งมะนาว ได้ผ่านการบำบัดของโครงการ PTX ของสภ.บ้านค่าย ผมได้รับโอกาส จากกองทุนแม่ของแผ่นดินครับ ผมได้รับเครื่องมือที่ทำมาหากิน เป็นช่างกระจกอลูมิเนียม ต่อไปนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกครับ และจะตั้งใจทำมาหากินตลอดอาชีพสุจริตครับ ขอขอบคุณครับ
คือมื้อนี้ฉันได้รับทุนจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นทุนสนับสนุนที่มาทำการเกษตรปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อขายในชุมชนมีรายได้จุนเจือครอบครัวได้ไอ้กองทุนแม่เฮากะเฮาเพิ่นสนับสนุนมาเฮาก็ได้ส่งทุนเพิ่นคืนขอบคุณกองทุนแม่ที่มีมื้อนี้ได้อยู่กับลูกกับหลานบ่ต้องไปทำงานหม่องอื่น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจาริยาพรกุลแก้ว ขอขอบคุณกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านโนนหมู่ที่ 1ที่มอบทุนการศึกษาเพื่อประกอบอาชีพเสริมให้ค่ะ เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ และหนูได้มาเก็บไข่ไก่ไปขายค่ะ และเงินที่หนูได้นั้น หนูนำไปมอบคืนให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดิน และอีกส่วนหนึ่งก็เก็บมาเพื่อเป็นทุนการศึกษาค่ะ
การขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนหมู่ที่1ครับดำเนินการภายใต้กฎกติกาด้วยสันติวิธี และมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลที่เห็นผลเป็นรูปธรรมทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับจังหวัดเมื่อปีพศ 2566 นี่เป็นสิ่งที่กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนหมู่ที่1ของเราที่เป็นที่ภาคภูมิใจที่สุดนะครับ